เอาจริงๆแต่สิ่งหนึ่งอ่ะของสิ่งหนึ่งที่คู่เนี้ยเขาชอบเหมือนกันใช้ด้วยกันก็คือน้ำหอม Madame fin
Yeah
พี่ถามหน่อยเอาจริงยูเป็นคนที่เรื่องเยอะ
อืม
รู้จักมานานและที่คุยกันตลอดไปเที่ยวปารีสด้วยกันไปเที่ยวหัวหินด้วยกัน แม่งเรื่องเยอะมาก จะเป็นพรีเซนเตอร์ไหนก็ได้อะทำไมคุณถึงเลือก
ใช่
Madame fin
คือ <coughs> ตอนแรกเนี่ยผมรู้จักกับพี่ทรายเจ้าของ
อืม
ในฐานะของคนทำธุรกิจออนไลน์
ใช่
แล้วผมเนี่ยอยากไปปรึกษาเพราะผมกับโบเนี่ยเราชอบดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองมันมีหลายอย่างมาก หน้าผมสุขภาพร่างกายแต่ที่พวกเราดีไซน์กันว่าเราอยากดูแลตัวเองด้วยกันที่ไม่เอาเข้าปากมีอะไร
อืม
อืม
บ้าง
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นโบกลับไปเจอพี่ทราย เราก็เอ๊ะพี่ทรายทำออนไลน์ success เรื่องออนไลน์ success จากอะไร น้ำหอม Madame fin อ้าวอันนี้เรารู้จัก
อืม
ใช่
ดังเรารู้จัก เราก็เลยแบบ เฮ้ย babe ลองไปคุยกับเขาไหมเผื่อจะมีอะไร join business กันได้บ้าง
อืม
อืม
เพราะเราเองก็อยากรู้เรื่อง business ทางนี้
อืม
ใช่
พอมาเสร็จปุ๊บมาดูdetail ของงาน โอ้โห ไม่ธรรมดา คนซื้อไปแล้วผมไปดูสต็อกเข้ามาแล้ว มีการซื้อต่อเพราะฉะนั้นถ้าของไม่ดีจริง ไม่มีการซื้อต่อคนใช้
จริงจริง
อืม
ซ้ำเราก็เอ๊ะมัน secret มันอยู่ตรงไหนทำไมมันเกิดการซื้อซ้ำ
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปคุยกับพี่ชาย
นั่นแหละ ตัดสินใจแล้วก็
อ้าว แล้วแทนที่จะไปเป็นลูกค้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ซะงั้นน่ะ
ก็ คว้าตรงนี้ไว้ก่อน
เออ
<laughs> คว้าตรงนี้ไว้ก่อนเพราะ
งั้นก็แสดงว่าคุณสองคนก็คือคนที่ใช้ Madame fin อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะงั้นถามโบก่อนนะโบมันมีทั้งหมด3เนี่ยหรือ4กลิ่นนะ
ตอนแรกจะมี3กลิ่นออกมาก่อน
ใช่จำได้ว่ามี 3นี่
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยมี3กลิ่นใหม่ออกมาซึ่งเหมาะกับแบบช่วงเวลานี้มาก
อืม
summer summer จริง ๆมันเป็นคอลเลกชัน
ใช่สัก
summer
ถูกต้อง
อ๋อเหรอมีอะไรบ้าง
ใช่
คือตอนนี้ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวขอโชว์เลย
หยิบเลยจ้ะ
นี่นะคะ3กลิ่นใหม่
อือหือ
ซึ่งจริงๆแล้ว3กลิ่นแรกโบก็ชอบมากๆแล้วนะ
โบต้องหันอีกข้างนะเว้ยให้คน
หันหน้าด้านนี้จ้าเบบ
อันสี
ดูทางบ้านเห็นหน่อย
อ้อ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นว่าสีอะไรบ้าง
ขอโทษนะครับ ขอโทษครับขอโทษแทนแฟนผมครับ
ค่ะมีสีส้มอ่ะกลิ่นนี้เป็นยังไงคะ
สีส้มจริงๆอ่ะ ชอบทุกกลิ่นเลยสีส้มเนี่ยนะคะคือเวลาเราแบบดมจากขวดเนี่ยมันจะมีความ fruity แบบ
อืม
อ่าฮะ
ผลไม้ fruity จะได้ความแบบสดชื่นเหมือนแบบ
ค่ะ
อืม
อะไรเพิ่งอาบน้ำ shower มาแล้วก็จะเป็น feeling fresh มาก
อ่าฮะ
แล้วก็จริงๆโบชอบผสมเขาตัวเนี้ย
คือโบเขาเป็นเจ้าแม่ mix
อืม
mix and match
เขาชอบ mix แล้วมันถูกจริตเขาตรงที่ว่าเขาสามารถซื้อ
ใช่
4 อัน แล้วเขาไป mix เป็น 15กลิ่นยังไงก็ได้
อืม
อ่า
แล้วเขาจะจัดว่า
อืม
อุ๊ย วันนี้ฉันแต่งตัวสีนี้ เบบ
ไม่มันอยู่ที่ว่าเราจะไปไหนมากกว่า แต่ละวันเราไปไหนสมมุติถ้าไปออกกำลังกายอ่ะคือแบบแค่เนี้ยพอมันจะ
ค่ะ อืม สีส้ม
อืม
fresh fresh แต่คือถ้าไปออกงานก็ผสมให้มันมีแบบความลึกลับอะไรนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วคือบางทีอากาศร้อนอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบชอบอะไรเบาๆแต่พออยู่ห้องแอร์อะไรเงี้ยสามารถแบบว่ามีกลิ่นที่มันเป็นโน้ตหนักๆหน่อยได้มันก็จะแบบ
อืม อือหือ ค่ะ
อืม
อยู่นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราทดลองเยอะมากค่ะกว่าจะเจอกลิ่นที่แบบเฮ้ยอันเนี้ยเสน่ห์อันเนี้ยดี
อือหือ
เออนี่เห็นไหมคนนี้เขารู้จริงมีโน้ตด้วย
แล้วแต่ละคนคือบางทีโบฉีดที่ตัวโบอ่ะมันเป็นกลิ่นที่หอมแล้วฉีดที่ก๊อต ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
ใช่
มัน
อืม
เพราะว่า
ผสมกลิ่นเหงื่อเนาะ
ใช่
คือน้ำหอมของ Madame fin ผมชอบจุดเด่นจุดหนึ่งตรงที่ว่าเวลาที่มัน mix เข้ากับเหงื่อ มันจะสร้างกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเราฉีดกัน 4 คนไม่เหมือนกัน
อืม
ออกมาเป็นคนละกลิ่น
เราจะ ได้กลิ่นที่ไม่
ใช่
ค่ะอือหือ
เหมือนกันซึ่งมันอยู่กับฟีโรโมนของเราด้วย
อ่ะแล้วคุณชอบอันไหนที่สุด
ผมชอบสีดำครับ วันนี้ผมใช้สีดำ
สีดำ Fin in Black
อ๋อเหรอแต่คุณรู้ใช่ไหมต้อง
สีดำ
เซ็กซี่
ถามธัญญานะว่าสีดำเขาไว้ใช้ตอนไหน
ตอนผลิตลูก <laughs> ตอบถูกไหม
<laughs> จริงจริงคือตอนที่แบบว่านั่นแหละนั่นแหละกันหลังจากไวน์แก้วหนึ่งสามแก้ว
ให้ความรู้สึกเซ็กซี่ส่วนสีม่วงก็ยั่วยวนนิดนึงอย่างนี้
มัน
ผสมผสานไปก็
ผสมผสานนี่แล้วก็สีฟ้าความรู้สึกแบบเวลาไปทะเล
ผมชอบ Madame fin มากแต่เกลียดท่าพรีเซนเตอร์มาก
จริง
<laughs> ท่าฉีดคุณนี่น่ารำคาญมากดูเลยดูสิ
นี่ แต่ว่าสองคนนี้เขาบุกไปที่โรงงานเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ยังไม่เคยไปเลยอะทำไมถึงได้สิทธิพิเศษอันนั้น
คื อปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของพรีเซนเตอร์หรอกที่จะต้องไปโรงงานอะไรเงี้ยแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากรู้ว่าอะไรเป็น
ค่ะ
secret ให้ขายดี
อือ
ใช่
แล้วเกิดการขายต่อตลอด
หือ
เราก็เลยไปดูว่าเอ้ยมาตรฐานเป็นโรงงาน มาตรฐานโรงงานเป็นยังไง
อืม
หนึ่งเราต้องการ inspire เพราะวันหนึ่งเราก็อยากจอยงานกัน
ค่ะ
อืม
พอไปเห็นเสร็จ โอ้โห เฉพาะสต็อกอย่างเดียวเนี่ย
อลังการมากเลยอะ
ใช่นี่คือทั้งหมดเลย
ใหญ่กว่าห้องเนี้ยพี่
ใช่ใช่ใช่เคยเห็น
หัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสอย่างดีมาตรฐานอย่างดี
อืม
คุมทุกอย่างอย่างดีแบบ inspire มากแล้วแบบโห ถูกแล้วถูกทางแล้วถูกทางแล้ว
อืม
อืม
คือผู้บริโภคได้ของดีมีมาตรฐาน
คนก็เลยกลับมาซื้อต่อซื้อต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วกลิ่นถ้าจำไม่ผิดมันอันนี้คือทนถึง24ชั่วโมงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือฉีดกันแต่เช้า
อยู่ข้ามคืนไปเลยจริงๆแล้วคืออีกวันหนึ่งอะยังติดเสื้อผ้าอยู่เลยอันนี้
ยาว อยู่ยาวอยู่ยาว
อืม
คือสิ่งที่โบชอบมากคือแบบบางทีเราใส่แจ็คเก็ตอะ
อืม
อืม
อือฮึ
แล้วคือก็ฉีดติดไว้แล้วคือมาดมอีกทีนึงก็หุ้ยกลิ่นยังหอมอยู่คือชอบเป็นคนชอบแบบอะไรที่มันหอมๆอะแล้วคือยิ่งอยู่นานจะรู้สึกว่าแบบ
อืม
<tsk> เนี่ยแหละใช่แล้ว
แล้วความรู้สึกเวลาที่แบบก๊อตฉีด Madame fin อะเวลาโบอยู่ใกล้ๆรู้สึกไงบ้าง
จะรู้เลยว่าเขาฉีดมาดามฟินคือแบบ
อือหือ
มันจะหอมนะ
เฮ้ย
ไอฉีดมาแล้ว
แล้วดูดิแล้วหยิบเอาสีดำมาด้วยอ่ะ
ไม่แล้วโบนี่เจ๋งกว่านั้นนะครับ โบไม่สระผมโบใช้ฉีดผมนะครับ
คือ จริงเหรอ
ก็คือฉีดๆแล้วก็แบบฟุ๊บ
อ่า
<laughs>
เหรอ
ผมได้หอมหอมได้ทั้งตัว
มันคือจะแบบสักแป๊บหนึ่งอะบางทีเรา
แล้ว
นี่
เวลาโบฉีดอะก๊อตรู้สึกไงบ้างอยากอยู่ใกล้ตลอดเวลาไหม
รีบ
ผมชอบครับ ผมชอบเพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนชอบคอเคลียร์เขาอยู่แล้ว
อืม
อุ๊ย
ชอบคอหมายถึงว่าแบบเขาเป็นคนที่ผิวสวย แล้วก็เป็นคนที่แบบผิวนุ่มอะไรอย่างนี้เราก็ชอบ
ค่ะ อืม
กลิ่นนี้แต่จริงๆโบชอบมากเลยนะ
อยู่แล้ว
คือจริงๆอะอยากจะใช้เอง
อ่ะ
ค่ะ
ตลอดแต่ว่าแบบ
ถอยเถอะ
เราให้เขาบ้าง โอ้
อืม
ให้แบบมันกินเข้าไปนิดนึง
อ้าวผู้หญิงฉีดเนี่ยคนทางบ้านเขารู้อยู่แล้ว
อืม
คุณในฐานะเป็นแมนแมนพรีเซนเตอร์ด้วยเนี่ยคุณบอกชาวผู้ชายควรจะฉีดตรงไหนบ้าง
โอ้ยก็ฉีดนี่แหละครับ คอ
คอ
จุดที่เป็นชีพจร
ที่ประ
อ่า
ข้อมือ
จร
คือผมจะบอกว่า ผู้ชายเนี่ยมันง่าย
อืม
ในเรื่องการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
ใช่
ผมแว่นตาเสื้อผ้า
อืม
แต่ไอ้พวกเนี้ยตาต้องเห็น
อืม
อืม
ถึงจะสัมผัสได้
ใช่
แต่กลิ่น เป็น sense แรกที่มาก่อน
อืม
มาก่อนเลยคือ ถ้าผมรู้สึกว่าตัวผมเหม็นผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้คนที่ผมรัก เราก็แบบเอ้ย I'm stinky แบบอย่าเพิ่งเข้ามา อย่า
Yeah, you
อืม
เพิ่งเข้ามา
shouldn't.
อย่าเพิ่งเข้ามาแต่พอเรามั่นใจแล้วเราแบบ come on baby
โอ้
โอ้ ไม่ซึ่งต้องบอกว่า Madame Fin เนี่ยพอเราฉีดตอนเช้ามันมั่นใจไปถึงแบบกลางคืนเลยอะใช่ไหมคะอย่างเมื่อเช้าอะที่ฉีดกลิ่น
ใช่มันอยู่ยาวมาก
Fin in Love มา
อืม
นี่จะฉีดสีส้มนะจะได้ผสมผสานกัน
ไหนพี่ขอดมกลิ่นใหม่หน่อยดิ
มันผสมกันได้หมดเลยอะ
จริงๆอ่ะแบบ
อันนี้นะพี่
โบชอบสองกลิ่นเนี้ยผสมกัน
นี่กลิ่นใหม่เหรอ
ใช่
มากเลยพี่
พอรวมกันใช่ไหมคะ
มันแบบละมุนมากต้องลองค่ะพี่
เออ ได้ค่ะ
หอม
ขออนุญาตฉีดให้นะคะ
ดูดิแล้วสองคนเล่นอะไรกันอ่ะ
อ่ะ
ไม่
ฉีดน้ำหอม
ผมว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบ
โบ
เติม
mix
ชอบอ่ะ
กลิ่น
ใช่ใช่ใช่
เหมาะกับคนที่ชอบ mix เพราะว่าคือมันคุ้มมากนะ
ตอนนี้กลิ่นมาดามฟินนี่ทั่วทั้งสตูดิโอแล้วนะเอาอย่างนี้
หอมสดชื่น
ทางบ้านอยากรู้แล้วว่าถ้าอยากจะมีกลิ่นหอมแบบนี้บ้างจัดโปรดีๆให้หน่อย
อ่า
โอ้มาที่นี่ก็ต้องพิเศษอะพี่พิเศษ
ตอนพิเศษ
พิเศษเลย
แน่นอน เนื่องจากเราอย่างที่บอกไปนะคะ3กลิ่นนี้เป็น3กลิ่นที่ใหม่
ค่ะสามกลิ่นใหม่
และปกติแล้ว3ขวดนี้จะอยู่ในราคา 4,000 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าโทรมาตอนนี้ในรายการนี้ตอนนี้เท่านั้น
อืม
ค่ะ
เราให้เพิ่มอีกเป็น4วับ
สี่ขวดเลยเหรอ
ในราคา 1,990 บาทเท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้ว
เดี๋ยวนะปกติปกติเขาไม่แถมนะน้ำหอมได้สี่ขวดเนี่ย
คุ้มมาก อันนี้แถมค่ะพิเศษแน่นอน
ไม่แล้วที่เจ๋งคือว่าสี่กลิ่นนี้นะครับ
อะไรอ่ะ ค่ะ
สามารถ mix กลายเป็น15กลิ่นได้
ใช่
โอ้โหสุดยอด
ขึ้นไปทดลองได้เลยไปทดลองได้เลยเช่นวันนี้2ตัวนี้ mix กัน
อืม
ค่ะ
2ตัวนี้ mix กัน
ใช่
รับรองว่าแบบ
mix ไปเรื่อยๆ
แล้ว mix ไปเรื่อยๆรวมกันไปเลยได้
แล้วแต่อารมณ์ของแต่ละวันใช่ค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะเจอจริตที่ถูกกับตัวเองว่าเฮ้ยอันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่ฉันอันนี้ใช่ฉัน
ใช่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 
อ่ะ Line @fin
ต้องบอกนี่พี่ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะปกติจะแถมโลชั่นแต่วันนี้คือน้ำหอม4ขวดแล้วราคา
อ๋อเหรอ
ครับ
1,990
ถูก
Line @fin9 หรือว่าโทร 02030 0033 นะครับ
00
Line มีตัว at นะ FIN หมายเลข9หรือว่าโทรได้เลยที่ 02030 0033 หรือว่าสแกน QR code ทางด้านหน้าจอก็ได้นะครับ แล้ววันนี้ทั้งก๊อตทั้งโบเนี่ยจัดให้เลยก็คือ 4 ชิ้นเนี่ยปกติมัน 5,000 กว่าบาท แต่วันนี้ราคาพิเศษมากสำหรับแฟนของคุยแซ่บโชว์
ใช่ 90
1,990 บาทเท่านั้นเอง Line @fin9 หรือว่า 02 030 0033 นั่นเองครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่รีบไปไหนใช่ไหม
ไม่รีบครับพี่
เพราะว่าท้ายรายการของเราเนี่ยร้านอาหารเนี่ยพี่อยากกินมานานมาก
ครับ อ่า
เจ้าของหน้าตาดีมากเขาบังคับให้พี่พูดแบบนี้เพราะเจ้าของนั่งอยู่ตรงนี้เจอตอนนี้มา
อืม
อ่ะ รูปเบ้อเบ้อเฉมๆของคุณบ้างดีกว่า
น่ารักเชียว
ถ่ายรูปหล่อรูปสวยมานานแล้วเอาไปจากสดาพรินติ้งทำไมคุณทำหน้าอย่างนี้
ขอบคุณครับทำไมเลือกรูปนี้มาให้ตูด
ไอ้ส่งตั้งหลายลูก
น่ารักอ่ะแล้วก็มีดอกไม้สวยๆให้กับผู้หญิงสวยๆด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
จากกิฟต์ฟลาเวอร์ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ เราพักกันสัก